สวัสดีครับช่วงนี้ก็มางมหอยแล้วครับผม นี่เอ น้ำแม่น้ำมูลแม่น้ำมูล นี่นี่นี่ได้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  หอยแครงหอยแมงภู่ของภาคอีสาน นี่ครับผม งุ้มจนปากซีดหมดเลย พูดเสียบใหญ่ยังอยู่ในน้ำอยู่เลย ครับผมน้ำน้ำกับพ่เลิกมานี้แล้วครับ ตัวท่วมหัวท่วมหัว ท่วมข้อท่วมข้อหมดแล้วครับ นี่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  โอ้ย สุดยอดสุดยอดครับผมบ้านอ้อตะลิงสั้นครับผมพูดฟังตะบุญผู้สาว ผู้สาวกะไรเขาเจ้าก็มาเล่นน้ำใจหาดซะแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผู้ผ้ามากก็ได้ ได้หลายบ่ลุงใหญ่
ได้จักสามโลเลยละ
โอ้นี่ งุ้มบ่ถึงช่วงนี้เอาโทรศัพท์ถือมานำเดี๋ยวเอาตีนชี้ไปบ่ <laughs> แม่นตีน พระบาทพระบาท โอ้ ใช่ล่ะ สิบ่ได้มุดลงติ ปั๊บอาโชว์หนึ่งลูก นี่ครับผมมันจะเป็นลูกจังซี่เด้อลูกจังซี่ อันนี้หอยหอยยังไง หอยก็ลูก เกินหอยยัง
ไหน
เนี่ย หอย
อันนี้หอยลายหอยลายหอยลาย
หอยมาหอยลายหอยลายหมูแรงเสียไปพัดครับ น้ำเขาเจ้าก็โอ้ยเป็นตะเลียนเป็นตะเลียนครับ ผู้ใดบ่อิสาตีบัวแดงครับจักสิว่าอันใดนะมื้อนี้ โอ้ ส่วนนี้จะถามหาความรอเถอะครับ <laughs> มางมหอยงมหอย
อืมหอยเยี่ยม
มื้อนี้งมหอยได้หลายเด้อ
ไปที่เฮา
สองถุง สองถุงก็ประมาณห้ากิโล เฮ้ยน้ำก็เลิกให้ก็ยัง โอ้ เลิกคักเลิกเนี่ยเบิ่งพูดน่ะเอาเพิ่นก็ยืนขึ้นนะโอ้ย <laughs> ขึ้นฟังแล้ว นี่สองถุงสองถุง ผลงานครับนี่นี่ผลงาน เสวยพัดนี่ถุงหนึ่งถุงที่สองเหี่ยลงน้ำนี่แม่พอเอ้ย <laughs> บ้านนี้คือสิเดินทางต่อแล้วครับสิเดินทางไปว่านแหท่านนี่ <coughs> มื่อนี้เอาสุยางเอาขึ้นเรือก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิ ว่าเฮาเฮ็ดเรือเพิ่นขวมอีก แดดฮ้อนก็ฮ้อน แต่ว่าก็มีความสุขเด้อพี่น้องกันมาไอ้กลางมูลจังซี่นะครับผม ฟังพุ่นเขาเจ้าก็พากันมาท่องเที่ยวอีกต่อไปสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะครับผมของสุรินทร์เพิ่นอำเภอชุมพลบุรีครับ
ฝั่งฝั่งสุรินทร์กับบุรีรัมย์
เออฝั่งสุรินทร์บุรีรัมย์บุรีรัมย์ฝั่งพุ่นฝั่งฝั่งทั้งไอ้ ที่ใต้บ่ทั้งบนที่ใต้เนาะทั้งบนที่ใต้ อันนี้ฝั่งทั้ง สุรินทร์เนี่ยสิอยู่ฝั่งทั้งที่เหนือ น้ำก็ไหลมาแต่พุ่นละแถวโคลงโคราชนี่พุ่นละ โอ้ยมาบ้านนี่ก็มีความสุขแล้วครับบอกซื่อ ย่อมให้มันดำมันซื่อดอกครับหาว่าตีบบัวแดงนี่คือหน้าซีดแท้ บ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่พุ่นว่า <laughs> บ้าคือกล้าว่าซั่นเด้ อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมในคลิปหน้าอาจสิผัดหอยให้เบิ่งเด้อบัดนี้ ได้วัตเอ่อ วัสดุเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปเมื่อบ้านสิไปผัดหอยสู่กิน กับแกงสายบัวใส่ปลาใส่ไข่มดแดงครับผม กลับมาหาสองมื้อก็สิได้ซ้ำกินนี่แหละวะ ครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อช่องตีบบัวแดง ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ